สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวคุยสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงกับดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ฟังวันนี้จะชวนคุณผู้ฟังไปลงพื้นที่ที่จังหวัดนครราชสีมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่ามีการตรวจสอบพบหลักฐานทางโบราณคดีประเภทโครงกระดูกมนุษย์และภาชนะดินเผาจากการกัดเซาะหน้าดินของฝนที่ตกหนักในพื้นที่ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะวันนี้ก็เลยจะชวนคุณผู้ฟังไปสำรวจเรื่องนี้กันนะคะกับคุณวรรณพงษ์ ปาละกะวงศ์ณอยุธยาค่ะท่านเป็นนักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่10นครราชสีมากรมศิลปากรจะมาให้รายละเอียดในเรื่องดังกล่าวกับเรานะคะในช่วงที่2ค่ะช่วงแรกฝากกันหน่อยนะคะรายการสบายๆหลังข่าววันนี้มีกล่องแก้วสำหรับบรรจุอาหารจากธนาคารออมสินมามอบให้1รางวัลค่ะโดยส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ 119/380 ซอยสงประภา 22 แขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร 10210 หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปค่ะผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่คุณอมรรัตน์เย็นพินโยจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวพักก่อนดีกว่าแล้วก็ช่วงหน้าเนี่ยนะคะจะมาคุยกันเรื่องของพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณและภาชนะดินเผากันค่ะที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามช่วงต่อไปพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
ค่ะคุณผู้ฟังคะเข้าสู่ช่วงที่2นะคะมาพูดคุยกันเรื่องพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณและภาชนะดินเผาค่ะที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะตะกี้เราเกริ่นไปละแน่นอนค่ะในภาพของรายละเอียดเนี่ยเราจะได้ไปคุยกับคุณวรรณพงษ์ ปาละกะวงศ์ณอยุธยานักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่10นครราชสีมากรมศิลปากรค่ะตอนนี้พร้อมอยู่ในสายอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเตยและผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอาจารย์ต้องให้เล่าถึงที่มาที่ไปนะคะของการพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมากันก่อนที่มาที่ไปเป็นยังไงคะเริ่มต้น
คือต้องเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนครับว่าเวลาเราพูดถึงร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีในวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเรามักจะเจอด้วยความบังเอิญครับคุณเตยเหมือนกับที่เคยเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับแหล่งโบราณคดีโนนพลล้านในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาซึ่งอยู่กลางเมืองเก่านครราชสีมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงเจอด้วยความบังเอิญครับเนื่องจากว่าหลักฐานทางโบราณคดีในวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ผิวดินครับแล้วก็เกิดจากการทับถมนะครับชั้นดินเป็นระยะเวลาหลายร้อยหลายพันปี
ค่ะ
สาเหตุที่เราเจอโครงกระดูกมนุษย์นะครับรวมไปถึงหลักฐานทางโบราณคดีอื่นๆจากแหล่งโบราณคดีบ้านไร่แหลมทองพัฒนา1ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นเพราะการที่ฝนตกต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายวันครับพอฝนตกก็ทำให้ดินเนี่ยมันถูกชะล้างนะครับนำไปสู่การพบร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีซึ่งสำนักศิลปากรที่10นครราชสีมาของเราก็ต้องขอบพระคุณทางที่ว่าการอำเภอคอนบุรีนะครับที่พอทราบข่าวก็รีบแจ้งมายังสำนักศิลปากรที่10เพื่อให้มอบหมายเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปตรวจสอบหลักฐานทางโบราณคดีที่พบในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋ออันนี้เป็นล่าสุดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ที่พบที่โคราชเนี่ย
ล่าสุดเลยครับล่าสุดเลยเนื่องจากว่าพอเข้าฤดูฝนเนี่ยฝนตกหนักแล้วก็ทำให้ช้าล้างหน้าดินนะครับหลักฐานที่เราพบเนี่ยจะตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเขื่อนลำแชะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเขื่อนสำคัญนะครับของอำเภอคอนบุรีแล้วก็ลักษณะภูมิประเทศนะครับจะมีลักษณะเป็นเนินดินขนาดใหญ่ครับ
ค่ะ
ลาดลงไปทางด้านทิศตะวันตกก็คือรับกับเขื่อนลำแชะนั่นแหละซึ่งแต่เดิมไม่ได้มีสภาพเป็นเขื่อนเนาะเป็นลำน้ำธรรมชาติเพราะฉะนั้นการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยสิ่งที่เราละเลยไม่ได้ก็คือเราต้องตั้งอยู่บนพื้นที่ราบใกล้กับแหล่งน้ำเพื่อให้มีความเหมาะสมสำหรับทำเกษตรกรรมนะครับแล้วก็ความพิเศษที่เราพบหลักฐานนำไปสู่ข้อสันนิษฐานของมนุษย์โบราณในพื้นที่แหล่งโบราณคดีบ้านไร่แหลมทองพัฒนา1ที่ตำบลลำเพียกแห่งนี้ก็คือน่าจะมีร่องรอยของการหาของป่าล่าสัตว์ด้วยเพราะว่าแหล่งโบราณคดีเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากทิวเขาสันกำแพงนะครับทิวเขาสันกำแพงต่อจากเทือกเขาใหญ่อะครับ
ค่ะ อ๋อเราไปเจอ ค่ะ ค่ะ
มาทางด้านทิศตะวันออกจะเป็นทิวเขาสันกำแพงและก็จะต่อเนื่องไปที่ทิวเขาพนมดงรักนะครับซึ่งกั้นระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยกับที่ราบลุ่มภาคตะวันออกแล้วก็ที่ราบกัมพูชานั่นเองครับ
ค่ะอ๋อเป็นความพอดีที่ชาวบ้านผ่านไปเจออยู่ตรงนั้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อพอดีฝนตกแล้วพื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์ที่มีการขุดค้นพบเนี่ยหลังจากที่เจอเนี่ยค่ะ
นำเรียนอย่างนี้ครับว่าเราไม่ได้มีการขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ของเราก็คือการลงไปตรวจสอบแล้วก็ดูหลักฐานที่พบบนผิวดินครับและเราก็ดำเนินการเก็บกู้นะครับต้องใช้คำว่าเก็บกู้หลักฐานที่ปรากฏให้เห็นบนผิวดินเพื่อนำไปอนุรักษ์โดยร่องรอยของหลักฐานทางโบราณคดีที่เราเจอในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือร่องรอยของโครงกระดูกมนุษย์โบราณนะครับที่หลงเหลือเฉพาะท่อนล่างนั่นก็คือกระดูกเชิงกรานไปจนถึงปลายเท้า ซึ่งจากลักษณะทางกายภาพเนี่ยเราสันนิษฐานว่าเป็นเพศชายเพราะว่าดูจากสรีระมีสรีระที่ใหญ่นะครับแล้วก็กระดูกเชิงกรานแคบนะครับหันศีรษะไปทางด้านทิศเหนือนะครับความพิเศษอีกประการหนึ่งก็คือการเจอกลุ่มหม้อครับจำนวน5ใบอยู่ที่บริเวณปลายเท้าซึ่งในทางวิชาการโบราณคดีเราก็จะบอกว่าหม้อจำนวน5ใบเหล่านี้เป็นของอุทิศให้กับโครงกระดูกโครงนี้นะครับของอุทิศคืออะไรครับของอุทิศก็คือของที่เราเชื่อว่าเมื่อคนตายเสียชีวิตลงเนี่ยก็จะนำของเหล่านี้ไปใช้ในโลกหลังความตายนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะอือฮึอันนี้คือภาพหลักฐานที่เราเจอใช่ไหมคะรายละเอียดต่างๆถ้าดูความแตกต่างนะคะอาจารย์มีความแตกต่างจากการขุดพบในพื้นที่อื่นๆยังไงของโคราชนะคะของนครราชสีมาเนี่ยค่ะอยากให้เทียบดูให้เห็นภาพ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ คือด้วยความที่นครราชสีมาของเราเป็นจังหวัดใหญ่ครับเพราะฉะนั้นการพบร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เราเรียกว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีจำนวนหลายแหล่งนะครับที่เคยเล่าให้คุณเตยให้ท่านผู้ชมฟังยกตัวอย่างเช่นแหล่งโบราณคดีโนนพลล้านนะครับก็กำหนดอายุอยู่ในช่วงวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์โบราณที่แหล่งโบราณคดีบ้านไร่แหลมทองพัฒนา1ที่ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีแห่งนี้เบื้องต้นเราก็กำหนดอายุอยู่ในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายด้วยเช่นเดียวกันทำไมถึงกำหนดแบบนั้นเนื่องจากว่าพอเราเดินสำรวจแหล่งโบราณคดีเนี่ยเราเจอตะกันโลหะครับซึ่งตะกันโลหะเนี่ยเป็นร่องรอยของการถลุงโลหะเหล็ก
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าคนที่คอนบุรีแห่งนี้เรียนรู้ที่จะใช้โลหะเหล็กแล้วแต่ความพิเศษก็คือว่านอกจากเราจะเจอตะกันโลหะแล้วเรายังเจอขวานหินขัดซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่พบมาตั้งแต่สมัยที่เก่ากว่าด้วยสะท้อนให้เห็นอะไรครับอย่างที่ผมนำเรียนไปว่าคนที่บ้านไร่แหลมทองพัฒนาหนึ่งรู้จักเลือกพื้นที่เพื่อที่จะ ทำเกษตรกรรมแล้วแสดงว่าเขาก็ยังรู้จักที่จะหาของป่าล่าสัตว์ด้วยโดยอาจจะใช้ขวานหินขัดเหล่านี้นะครับในการแล่เนื้อตัดเนื้อนะครับส่วนที่สำคัญกลับมายังที่อยู่อาศัยของเขานอกจากนี้เรายังเจอกระสุนดินเผาด้วยนะครับซึ่งกระสุนดินเผาเนี่ยก็หน้าที่การใช้งานก็อาจจะคล้ายกับปัจจุบันคืออาจจะเป็นลูกที่เป็นส่วนหนึ่งของหน้าไม้เวลายิงสัตว์ก็เป็นได้ครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยหลักฐานที่เราเจอเนี่ยแน่นอนแหละว่าเราไม่ได้มีการขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเป็นระบบก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่ได้มาจากการเก็บกู้โบราณวัตถุนะครับแล้วก็การสำรวจทางโบราณคดีนั่นเองครับ
อ๋อ ค่ะ อืมแสดงว่ารอบนี้นอกจากว่าโครงกระดูกแล้วก็ยังพบภาชนะอะไรต่างๆอย่างที่พูดถึงกระสุนดินเผา
ใช่ครับใช่ครับกลายเป็นว่าการชะของหน้าดินเนี่ยทำให้เราเจอหม้อที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ยหลายไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแสดงให้เห็นถึง เทคนิควิธีการของการผลิตภาชนะของคนในย่านนี้ก็แล้วกันนะครับซึ่งเขาอาจจะมีของป่าล่าสัตว์เป็นตัวกลางในการติดต่อระหว่างชุมชนตอนใต้ของนครราชสีมากับชุมชนทางตอนเหนือของนครราชสีมาที่มีทรัพยากรสำคัญนั้นก็คือเกลือสินเธาว์ก็เป็นได้นะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิประเทศเนี่ยนะครับของจังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ครับทางตอนเหนือมีเกลือสินเธาว์ทางตอนล่างมี
ค่ะ
ป่าขนาดใหญ่นะครับก็เหมาะสำหรับการหาของป่าล่าสัตว์ครับ
นั่นแสดงว่าเกลือสินเธาว์ก็เป็นผลิตภัณฑ์หลักแล้วค่ะใช่ไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นนะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ของคนโบราณที่อยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดนครราชสีมาแต่บริเวณคอนบุรีเองเนี่ยอาจจะเป็นของป่าครับคุณเตยเพราะว่าเราอยู่ใกล้กับป่าผืนใหญ่มากๆนะครับแล้วก็จากแหล่งโบราณคดีเนี่ยใช้
คนโบราณ ค่ะ ค่ะ
ระยะทางแค่1 กิโลเมตรครึ่งเท่านั้นก็เข้าสู่เขตป่าแล้วนั่นเองนะครับครับผม
ค่ะ โอ้ก็ถือว่าเป็นสะท้อนให้เห็นความสมบูรณ์อย่างที่อาจารย์บอกเนอะของพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
อ๋อดึงดูดให้มนุษย์โบราณเขาเลือกเข้ามาตั้งถิ่นฐานตรงนั้นได้เลย
ถูกต้องถูกต้องครับใช่ครับ
ค่ะอาจารย์หลักฐานที่ค้นพบเนี่ยมีข้อสันนิษฐานทางประวัติศาสตร์โบราณคดีเบื้องต้นว่าประมาณกี่ปียังไงบ้างคะอาจารย์
ผมกำหนดอายุเบื้องต้นว่าอยู่ในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายซึ่งอยู่ในห่วงประมาณ 2,500 ถึง
อืม
1,500 ปีมาแล้วครับ
ค่ะ
โดยร่องรอยหลักฐานในช่วงเวลานี้เนี่ยเราเจอการมีอยู่ของคนโบราณกระจายตัวอย่างหนาแน่นไม่ใช่แค่นครราชสีมานะครับแต่กระจายตัวไปทั่วดินแดนไทยเลยก็ว่าได้เพราะว่าชุมชนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายเหล่านี้นี่แหละครับพอรับอิทธิพลจากอินเดียเข้ามาก็จะกลายเป็น
ค่ะ
ชุมชนยุคประวัติศาสตร์นะครับเป็นยุคเริ่มต้นประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับแสดงว่าคนที่คอนบุรีที่เราเพิ่งเจอก็ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่อยู่อย่างหนาแน่นแล้วก็กระจายตัวอยู่โดยทั่วไปครับในช่วงเวลานี้ครับคุณเตยครับ
ค่ะ พอดีว่าเราเจอโดยบังเอิญเนี่ยนะคะอาจารย์เนาะก็ไม่สามารถที่จะชี้ชัดว่ามันสมัยไหนอะไรยังไงได้ชัดเจน่เนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเรื่องของการค้นพบหลักฐานก็ช่วยเติมเต็มข้อมูลอะไรต่างๆได้เยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์เรื่องของร่องรอยมนุษย์โบราณเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับคือเวลาเราพูดถึงการมีอยู่ของคนนะครับอย่างที่ผมนำเรียนให้ทุกท่านฟังนะครับว่าคนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเราเจอหลักฐานเก่าแก่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะอาจารย์
4,000 ปีมาแล้วนะครับปรากฏผ่านภาพเขียนสีแล้วก็
อืม
จากแหล่งโบราณคดีที่เป็นคีย์ไซต์สำคัญอย่างแหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัดในพื้นที่อำเภอโนนสูงซึ่งอยู่ทางตอนบนของจังหวัดนครราชสีมาแต่ทางตอนล่างเนี่ยครับ
ค่ะ
เรามีข้อมูลน้อยมากเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทางท้องถิ่นนะครับทาง อำเภอคอนบุรีที่พอพบหลักฐานแล้วก็รีบแจ้งเราทันทีเพื่อที่จะเก็บข้อมูลให้มีความสมบูรณ์แล้วก็ครบถ้วนมากที่สุดแม้ว่าเราจะไม่ได้มีการขุดค้นทางโบราณคดีแต่หลักฐานที่เราพบหรือหลักฐานที่เราได้จากการสำรวจทางโบราณคดีก็จะช่วยชี้ให้เราเห็นเป็นเบื้องต้นได้ครับว่าช่วงอายุของเขาอยู่ในช่วงเวลาใดหรือกิจกรรมของคนในวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายที่แหล่งโบราณคดีแห่งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรครับซึ่งผมเล่าต่อไปว่าบริเวณนี้ครับบริเวณอำเภอคอนบุรีเสริงสางเนี่ยไปจนถึงอำเภอปะคำแล้วก็ลงไปจนถึงอำเภอตาพระยาเนี่ยพอเราเจอหลักฐานของคนในวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์หลายแห่งก็สะท้อนให้เห็นว่าก่อนที่เขาจะเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญในวัฒนธรรมขอมหรือเขมรโบราณมาจนถึงสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์เนี่ยเมื่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
1,000-2,000 ปีก่อนเนี่ยมันมีคนอยู่มาก่อนนำไปสู่การเกิดขึ้นของปราสาทเขมรในสมัยหลังนะครับนำไปสู่การเป็นเส้นทางการค้าสำคัญที่มีการถูกพูดถึงอยู่เสมอนะครับในสมัยอยุธยาแล้วก็ในสมัยรัตนโกสินทร์ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์พอหลักฐานต่างๆที่เราเจอพอชาวบ้านนะคะเจอเราไปทันท่วงทีก็ต้องขอบคุณชาวบ้านตรงนี้มากๆนะคะในส่วนของจะมีการจัดเก็บหลักฐานที่ขุดไว้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ใช่ ครับก็ตอนแรกเราก็เก็บกู้เฉพาะของอุทิศที่เป็นหม้อ5ใบนะครับรวมไปถึงหลักฐานทางโบราณคดีชิ้นสำคัญที่พอจะเล่าร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์ในอดีตอย่างเช่นที่ผมนำเรียนไปกวาดหินขัดกระสุนดินเผานะครับหรือร่องรอยของเทคนิคการตกแต่งชิ้นส่วนภาชนะดินเผาเนี่ยเราก็เก็บมานะครับตอนนี้ผมวิเคราะห์เรียบร้อยหมดแล้วส่งข้อมูลนะครับแล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่าน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
Facebook Fanpage เรียบร้อยแล้วเราก็นำโบราณวัตถุเหล่านี้ครับมอบให้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่อำเภอคอนบุรีนะครับนำไปจัดแสดงในอนาคตถึงร่องรอยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาของเราครับ
ค่ะนะคะแต่ว่าเท่าที่เราทราบเนี่ยนะอาจารย์นะในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะมีการขุดพบพวกหลักฐานโบราณคดีประวัติศาสตร์บ่อยมากอาจารย์ที่สัมภาษณ์มาเนี่ยแล้วก็
ใช่
ติดตามข่าวเพราะอะไรอะคะอาจารย์มันมีนัยยะอะไร
คืออย่างนี้ครับก็ต้องนำเรียนว่าจังหวัดอื่นเนี่ยที่เราไม่ทราบเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีแต่อาจจะยังไม่เคยมีการดำเนินงานทางโบราณคดีอย่างเป็นระบบนะครับสองนะครับหลายที่เจอแต่ไม่แจ้งให้สำนักศิลปากรที่10 นครราชสีมาของเราทราบเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีการรวบรวมข้อมูลว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เราเคยเจอร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีที่ไหนบ้างนะครับ3จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีก็แน่นอนล่ะครับก็ต้องมีจำนวนมากกว่าจังหวัดอื่นที่มีขนาดเล็กกว่าแต่ไฮไลท์สำคัญของแหล่งโบราณคดีบ้านไร่แหลมทองเนี่ยก็คืออำเภอคอนบุรีเนี่ยเป็นต้นกำเนิดลำน้ำมูลนะครับคุณเตยกับท่านผู้ชมน่าจะทราบดีว่าแม่น้ำมูลเป็นหัวใจเส้นเลือดสำคัญของคนในภูมิภาคอีสานใต้ต้นกำเนิดอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นที่น่าสนใจว่าแม่น้ำมูลก็เป็นอีกหนึ่งแม่น้ำวัฒนธรรมที่เราเจอร่องรอยทางประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีตั้งแต่
ค่ะ อ๋อ ค่ะอาจารย์ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
2,000 กว่าปีก่อนตั้งแต่ต้นน้ำนะครับแล้วก็มีพัฒนาการทางโบราณคดีทางประวัติศาสตร์ไปจนถึงปลายน้ำก็คือในพื้นที่ของอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะอ๋ออาจารย์พอจะนึกภาพออกแล้วพอเป็นต้นแม่น้ำมูลเนี่ยก็คือความเป็นอยู่ตรงนั้นมันจะเริ่มต้นในส่วนของยุคโบราณก็จะเห็นภาพชัดหน่อย
ใช่ก็กลายเป็นว่าแม่น้ำเส้นนี้ครับคือปกติเนี่ยเวลาคนปัจจุบันเองเนี่ยเราก็จะบอกว่านี่คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของคนอีสานใต้แต่ในความเป็นจริงแล้วมันหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของคนมาตั้งแต่
อ๋อ
2,000 กว่าปีก่อนดังปรากฏให้เราเห็นผ่านหลักฐานทางโบราณคดีตั้งแต่ร่องรอยของยุคก่อนประวัติศาสตร์ต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันที่ก็ยังมีการตั้งถิ่นฐานอย่างหนาแน่นครับผม
ค่ะ ค่ะอาจารย์ถ้าเช่นนั้นนะพอเจอสันนิษฐานว่าพอเป็นกลุ่มนี้ปุ๊บเจอโครงกระดูกมนุษย์ปุ๊บสำรวจอีกเจอภาชนะอยู่รอบๆอีกอันนี้กำลังคิดว่าก็น่าจะมีความเป็นไปได้อีกว่าในอนาคตก็ต้องมีให้เห็นอีกเป็นเนืองๆบ่อยๆเนาะ
มีอย่างแน่นอนครับคุณเตย
ค่ะ
คือหลักฐานที่เราเห็นบนผิวดินที่เราไม่ได้สามารถเก็บกลับมาได้เนี่ยแน่เส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อยก็ประมาณ100 เมตรนะครับของเนินนั้นก็มีหลักฐานหนาแน่นแสดงว่าบ้านไร่แหลมทองพัฒนาหนึ่งที่ตำบลลำเพียกเนี่ยก็คงเป็นป่าช้าของมนุษย์โบราณที่มีขนาดใหญ่นะครับมากๆเพราะว่าหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยหนาแน่นด้วยแล้วก็กระจายตัวเป็นวงกว้างด้วยสิ่งหนึ่งที่เราในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลรักษาโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุเนี่ยก็คือการที่เราต้องขอความร่วมมือจากทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในฐานะเจ้าของพื้นที่ในฐานะหน่วยงานในพื้นที่ต่างๆที่พบร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้ให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเป็นปากเป็นเสียงให้กับ
ค่ะ
กรมศิลปากรหรือสำนักศิลปากรที่10นครราชสีมาคุณูปการสำคัญของงานโบราณคดีที่มันจะเกิดขึ้นได้แล้วเป็นรูปธรรมนั่นก็คือว่า เราต้องพยายามให้แหล่งโบราณคดีนั้นเนี่ยถูกทำลายน้อยที่สุดนะครับก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ต่อไปเพราะลำพังเองถ้าเราจะหวังแต่สำนักศิลปากรที่10นครราชสีมาเราไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงครับคุณเตยเพราะว่าเราดู6จังหวัดในภูมิภาคอีสานใต้
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนี่กำลังจะถามเลยว่าในความรับผิดชอบตรงนี้คือแค่ที่โคราชแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเลยของอีสานใต้นะคะ6 จังหวัด
ไม่ใช่ครับ ทั้งหมดของอีสานใต้นครชัยบุรีบวกศรีสะเกษบวกมหาสารคามครับ6จังหวัด
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์เช่นนั้นเนี่ยคือถ้าใครอยากจะไปชมไปดูเนี่ยคือเขามีเปิดให้ชมให้ดูไหม
ปัจจุบันเราส่งมอบให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์นะครับการขอให้ชมเนี่ยยังไม่มีครับคุณเตยอาจ
ค่ะ
แค่ในอนาคตอาจจะนำมาเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการของร่องรอยของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับอย่างน้อยก็สะท้อนให้เห็นถึงการมีอยู่ของผู้คนในตำบลของเราในอำเภอของเราในจังหวัดของเราครับผม
อืม ค่ะ ได้ไปศึกษานะคะให้คนรุ่นใหม่ได้ไปศึกษาด้วยเพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็ยังมีให้ความสนใจอยู่นะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับมันก็จะมีกลุ่มตรงข้ามนะก็คืออย่างในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องมือสแกนวัตถุระเบิดเนี่ยครับมุ่งที่จะหาโบราณวัตถุนะครับมันก็ทำให้หลักฐานทางโบราณคดีได้รับความเสียหายและมันไม่ได้รับการศึกษาอย่างเป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าเสียดายที่หลักฐานของคนโบราณเนี่ยถูกทำลายไปครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะอาจารย์ท้ายนี้มีอะไรฝากไปถึงคุณผู้ฟังบ้างไหมคะอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ก็แหล่งโบราณคดีบ้านไร่แหลมทองพัฒนาหนึ่งก็นับเป็นอีกหนึ่งร่องรอยหลักฐานการมีอยู่ของผู้คนบริเวณต้นลำน้ำมูลก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของคนอีสานใต้นะครับทุกคนนะครับแล้วก็นครราชสีมาบ้านเรานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ปรากฏร่องรอยการมีอยู่ของผู้คนมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยหินใหม่นะครับแล้วก็มีการอยู่อาศัยต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของพื้นที่ของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุยกับคุณวรรณพงษ์ ปาละกะวงศ์ ณ อยุธยานะคะนักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่10นครราชสีมากรมศิลปากรค่ะคุณผู้ฟังก็ในรายละเอียดอย่างที่ว่ากันไปค่ะฉะนั้นแล้วคุณผู้ฟังเองเนี่ยนะคะบางทีเราไม่ได้ตั้งใจเนาะเผอิญไปเจอเหล่านี้ต้องรีบแจ้งให้กับกรมศิลปากรได้ทราบโดยด่วนเลยนะคะเพราะว่าเขาจะได้นำไปตรวจสอบอย่างทันท่วงทีแล้วก็เป็นประโยชน์กับวิชาการโบราณคดีนครราชสีมาหรือว่าจากสำนักที่อื่นๆด้วยนะคะการค้นพบหลักฐานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเติมเต็มข้อมูลร่องรอยของมนุษย์โบราณวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะทิ้งท้ายก่อนที่จะจากกันค่ะสบายๆหลังข่าวของเรานะคะวันนี้มีกล่องแก้วสำหรับบรรจุอาหารจากธนาคารออมสินมอบให้1รางวัลกติกาค่ะส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ 119/380 ซอยสงประภา 22 แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร 10210 หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังนะคะ ค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน แล้วทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปค่ะ ผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่คุณอมรรัตน์ เย็นพินโยจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการสบายๆหลังข่าววันนี้ดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศลาคุณผู้ฟังไปก่อน